เปิดโพสต์ล่าสุดทิม พิธา โผล่นิวยอร์กก่อนชาวเน็ตเผยความจริงที่คนไม่รู้ หลายคนยังคงจิ้นกันอยู่ระหว่างแอฟ ทักษอรและทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แม้ว่าทั้งคู่จะต่างคนต่างออกมาให้สัมภาษณ์ความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นมากกว่าเพื่อน และไม่ว่าทั้งคู่จะเคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมด้วยภาพหรือแคปชั่นไหน ชาวจิ้นก็พากันตีความโยงถึงกันไปแบบงงๆ อย่างล่าสุดหนุ่มพิธาไปนิวยอร์กได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นระบุว่า New York Minute ซึ่งในแคปชั่นมีอีโมจิแอปเปิลด้วย ทำหลายคนที่จิ้นหนักมากโยงถึงแอฟ ทักษอรอีกครั้ง ทั้งบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมีแอปเปิลด้วยคืออะไรครับ ฮั่นแน่ รอบนี้มือไม่ได้ลั่นใช่มั้ยคะ ความสุขของลูกๆ ขอมโนหน่อยนะพ่อ และสะดุดความหล่อไม่พอมาสะดุดอีโมจิต่อ เป็นต้น ซึ่งมีชาวเน็ตรายหนึ่งมาคอมเมนต์เผยความรู้อย่างหนึ่ง ดักชาวจิ้นทั้งหลายบอกว่า นิวยอร์กถูกเรียกอีกชื่อว่า บิ๊กแอปเปิล อย่าไปหามโนกันอีกล่ะ